วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปชมการวาดภาพสีน้ำ ที่บ้านของผมเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับบ้านของผมครับ นี่คือคุณพ่อของผมนะครับ และนี่คือคุณแม่ของผมครับ ต่อไปนะครับ เราจะได้ไปรับชม การสาธิตการวาดภาพด้วยสีน้ำครับพัชรินทร์ กาญจนวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม วันนี้กระผมจะมาสาธิตในการวาดภาพด้วยสีน้ำครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ กระดาษร้อยปอนด์ จานสี สีน้ำ ดินสอ 2B พู่กัน เทปผ้า ผ้าสำหรับซับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ น้ำครับ อุปกรณ์ในการวาดภาพก็มีเสร็จสรรพเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไป เราจะมาดูขั้นตอนการวาดภาพครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการวาดภาพครับ มารับชมกันเลยนะครับ
ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ครับ เมื่อเรา วาดรูปนะครับโครงร่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการลงสีกันนะครับ โดยการลงสีนั้นนะครับ ผมก็จะ เตรียมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในการลงสีนะครับ เราจะทำให้ รูปนะครับเอียง 30 องศานะครับ เพื่อจะให้ ภาพเนี่ยออกมา สวยยิ่งขึ้นนะครับ ในการลงสีนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ใช้พู่กันใหญ่นะครับ ผสมสีของบรรยากาศนะครับ เริ่มกันเลยครับ โดยใช้นะครับสีฟ้าครับ
ก็เฝ้า หน้ากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไป
ครับของผมนะครับใช้เทคนิคเปียกบนเปียกครับ ในการระบาย
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุด
ได้เป็นบรรยากาศของ
ท้า ย
ท้องฟ้า
แสงสุดท้าย
ครับเมื่อเราได้สีของบรรยากาศ ของท้องฟ้าแล้วนะครับก็จะ ระบาย ในส่วนของ น้ำนะครับ โดยใช้วิธีนะครับ เห็นว่าผมจะเว้นสีขาวไว้นะครับเพื่อ เป็นแสงสะท้อนนะครับของแสง ที่มาสะท้อนกับน้ำครับ
หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคง
ครับเมื่อได้บรรยากาศของน้ำแล้วนะครับก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้ สีนะครับ พอ ที่จะแห้งนิดนึง ครับเมื่อรอจนสีเกือบจะแห้งแล้วนะครับก็มาลง รายละเอียดอื่นๆต่อไปนะครับ ผมก็จะลงตัวของเรือครับ จะใช้โทนสี ม่วงนะครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศตอน
เราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้น ไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย
ส่วนที่เน้นหนักนะครับก็คือส่วนที่ไม่ต้องแสงนะครับ ก็จะใช้สีเข้ม ลักษณะเข้มนิดนึงครับ
ไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ ก็เฝ้าหน้ากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่
ขั้นตอนการวาดภาพ
เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
ที่ได้ผ่านไปสักครู่นะครับทั้งหมดนะครับ ก็จะนำไปใส่กรอบแล้วก็ได้ผลสำเร็จ
ในค่ำคืนที่ฟ้า
ก็เป็นรูปภาพทิวทัศน์
ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าว
ทะเลนะครับที่สวยงาม ตามรูปนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์ กาญจนวงศ์เมื่อวานกับผมได้สาธิตการวาดภาพด้วยสีน้ำไปแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสาธิต การทำกระถางต้นไม้ด้วยวัสดุธรรมชาติคือผลมะพร้าวแห้งกันนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ ทางมะพร้าว ลูกมะพร้าวแห้ง น้ำมันสน สีน้ำมัน พู่กัน ค้อน มีดแกะสลัก มีดคัตเตอร์ สิ่ว เหล็กไช คีม กรรไกร ปากกาเคมี ลูกแก้ว ขวดพลาสติก และ ลวดสำหรับ แขวนกระถางต้นไม้ครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอน การทำกันนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการวาดแบบบนลูกมะพร้าวด้วยปากกาเคมีครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ต้องใช้ส่วนที่เหมาะสมนะครับ ในการ ทำ ครับเมื่อเราร่างแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ แกะสลัก บนลูกมะพร้าวนะครับ ด้วยมีดแกะสลักครับ ตรงนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวัง
แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชี
ครับเมื่อเราเอา
วิต
เนื้อมะพร้าวออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมาทำในส่วนของครีบของปลานะครับ โดยทางมะพร้าวครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ จะร่าง แบบก่อนครับ เมื่อร่างแบบเสร็จแล้วก็ ใช้มีดแกะสลักตัดนะครับ โดยการตัดนะครับก็จะใช้กำลังนิดนึง
ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ครับเมื่อได้ของในส่วนของครีบแล้วนะครับ ก็จะทำในส่วนของฟันปลานะครับ ด้วยการใช้ขวดพลาสติกนะครับ
ความเดียวได้ในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวัน
ในการทำส่วนต่างๆก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ทางยาวไกลก่อนหัวใจ
ก็จะมา ประกอบกันเป็นผลงานนะครับ ครับเมื่อนำทุกส่วนนะครับมาประกอบกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ รูปแบบแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมา ทำขั้นตอนต่อไปก็คือการลงสีครับ ในการลงสีแล้วแต่ ความชอบเลยนะครับ จะลงสี อย่างไรก็ได้นะครับ ในการลงสีครับก็ใช้สีน้ำมันนะครับ
ทางนี้ ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ครับเมื่อเราลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะรอให้แห้งนะครับ ก็จะได้ผลงานลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกระถางสำหรับใส่ ต้นไม้นะครับ ต้นกล้วยไม้ เมื่อเราใส่กล้วยไม้ครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ สีก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ครับ สำหรับการทำกระถางต้นไม้ด้วยวัสดุธรรมชาติด้วยผลมะพร้าวแห้งก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ